แต้มหนึ่งแล้วทุกคน
ยังอยู่เอ้ย เอ้ย อยู่หานั่นเจนสมพอ
ทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม ตอนนี้ก็บรรยากาศยามแลงๆ นะ ประมาณ 3-4 โมง 3 โมง 3 โมงปลายๆ แล้ว วางนี้แหละทุกคนนะ ข้อยก็ได้เดินทางขึ้นมาป่ามาดงคือเก่าคือเดิมนะ ขึ้นมื้อนี้ขึ้นสองคนนะ กับพรานเติมไป เอารถจักรขึ้นมาทุกคนเลยรอบนี้นะ ขึ้นมาซอกอยู่หากินคือเก่าคือเดิมนะ ก่อนสิไปหาอยู่หากินก็สิเข้าไปแวะ สิเข้าไปยามเบิ่งแฮ้วก่อนทุกคนเอ้ย มันสิได้สิหมานไปเลย ลุ้นติดตามไปนำเด้อทุกคน นี่เอารถจักรขึ้นมาเลย จักรสองคัน ขึ้นมาฮอดก็เสียงนกฮ้องแซวๆ โลด ขึ้นป่าขึ้นดง บรรยากาศก็เย็นดีนะ โอ้ แฮ้วกะบ่ลั่นเด้ทุกคนเอ้ย ถามพรานเติมเพิ่นว่าเพิ่นยามแล้ว ต้องอยู่ต้องย่องคือเก่าอยู่ สิออกไปหาเฟิกกกหมากไฮกับเฟิกกกหมากปางก่อน ไปเบิ่งก่อน มันมีไปเลยกินแฮ้วนะ มีหมานแล้วรอบนี้นะ พรานเติมเพิ่นเลาะยามแล้ว เพิ่นว่ามีพอ มีถืกไปเลยว่า มีหมาน ตอนนี้ก็สิย่างเลาะไปเสือกกหมากไฮกับกกหมากปางนะทุกคนเอ้ย สุดก่อนนี่ก็บ่วาดขึ้นมา เพิ่นยิงหมูอยู่กกหมากไฮได้ เพิ่นได้หมูตัวหนึ่ง ข้อยสิเลาะไปจอบลงเบิ่ง บางทีหมานคือบ่วาด เลาะไปก็สิได้นั่งเฟิกอยู่เลย นั่งเฟิกก็เหาะเฮากินหมากปางเลยนะ คันมันเป็นตาเฟิกกะ หวังว่าหมากไฮคือสิทันได้โหย เพราะว่าวาดขึ้นกะบางมื้อสองมื้อหลังนี่แหละ คือทันได้โหยแล้ว จอบเบิ่งไก่กินหมากไฮพร้อมทุกคน โอ้ แถวนี้ไก่ อากาศฮ้อนแล้วไก่ออกมาสะแถวทางหลายได้ นี่ โอ้ ว้า สะเต็มอยู่เลยแถวนี้นะ เพราะว่าอากาศมันฮ้อนอบอ้าวแล้วช่วงนี้นะ ไก่มันก็ออกหลาย ຕອນນີ້ເຮົາຮອດກົກໄມ້ແລ້ວທຸກຄົນນະ. ສູງເລີຍກົກໄມ້ ມິມຢູ່ເລີຍ. ໄມ້ກໍຈະໂຫຍລະ. ຫຼາຍຢູ່ເລີຍໄມ້ ຢູ່ລຸ່ມກໍແຕກໄດ້ຍັງມາກິນ. ຫາເລາະກົກມະປາງ ວ່າເລາະກົກມະປາງກໍຄືດຽວ. ຮອດກົກມະປາງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ສູງເລີຍກົກມະປາງ ກະດົກເລີຍ. ສູງເລີຍພຸ້ນ ກະມິມຢູ່ເລີຍກົກມະປາງນະ. ຈັກຈະແມ່ນໄປເລີກິນນີ້ ສະຫຼາດຢູ່ໜ້ອຍນະ ມັນກໍກິນໃໝ່ໆເລີຍ. ປາງກຳລັງສຸກ. ວ້າ ກິນຫຼາຍເລີຍ ຈະເປັນໄປເລີກິນ. ກິນໃໝ່ໆເລີຍ ໂຕນ້ອຍ. ຊິເຝິກຢູ່ນີ້ລະຕອນແລງ ໃຫ້ແປັບດຽວກໍເຝິກກົກໄມ້. ກົກສູງກໍມີຢູ່ເລີຍກົກ. ກໍຫຶນເສືອຍິງໄປຖື ຖ້າແຕ່ມັນລົງ ຖືວ່າຫຶນໃນກົກຢ່າງດຽວກໍອອກກັນ. ການບາງມາແລ້ວຍັງມີລຸ້ນຢູ່ທຸກຄົນເອີຍ. ຊິແມ່ນບາງກິນຫຼາຍເລີຍ. ໄກ່ຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນນະ ຄືຊິແມ່ນມັນຊິມາກິນໄມ້ນີ້ໄກ່ນະ. ຢູ່ເກີກົກໄມ້ແຫຼະທຸກຄົນນະ ແລ້ວຊິເຂົ້າໄປຈອບເບິ່ງ.
ຕອນນີ້ກໍທຸກຄົນເອີຍ ຫຼັงจากที่กินข้าวอิ่มแล้วก็สิได้ออกไปก้านทุกคนเอ้ย กินข้าวจ้ำแจ่วมื้อนี้นะ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ <laughs> บ่ได้ไปเลย บ่หมานเลยนะ มื้อนี้สิออกไปหาก้านบ่าง บ่างกินมะปราง ลุ้นนำเด้อทุกคน มันสิได้สิหมานหรือบ่ กินจ้ำแจ่วโลดมื้อนี้ โอ้ ย่อมเยาขนาด ตอนนี้ก็พรานเติมย่างก่อนแล้วนะ บรรยากาศกลางเว็นนะฮ้อนอบอ้าว มาตอนแลงเพิ่นร่ม มาวันนี้พรานเติมมันสอยบ่างตกตัวนึงแล้วทุกคนเนาะ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว มาฮอดนี่ก็พรานเติมเพิ่นสอยบ่างลงโตนึง โตใหญ่เติบเด้ นี่ แต้มนึงแล้วทุกคน มันมาแล้ว มันมาแล้ว หลังจากที่ได้บ่างโตนึงแล้วก็มาฝึกกกนะทุกคนเอ้ย ฝึกยิงบ่าง กกมะปาง ยิงบ่ถืก มันสูงกันละ บ่างน้อยบ่างกะเล่นนะ นี่ก็ย่างเลาะก้านต่อนะ ถ้ามีพ้อก็กลับเมือหานอนพักเซา มื้ออื่นเช้าจั่งลุยต่ออีก ข้อยกับพรานเติมไปฝึกกกไม้ก็ออกมาแล้วทุกคนเอ้ย บ่ได้จักแต้มคือเก่าข้อย บัดนี้ก็สิเก็บเครื่องเก็บของกลับบ่อนพักเซาอีกเทื่อนึงบัดนี้ พรานเติมหมานบ่ พรานเติมหมานบ่ เออ สองแต้ม โอ้
สองแต้ม
สองป๋องนะ โอ้ นี่ พรานเติมหมานเด้อทุกคน สองแต้ม เหลือเฮ้ย กระแต
กระเหาะหนึ่ง กระแตหนึ่ง
คือน้อยแท้
เอ้ย ก็ส่ำนั่นแหละ
ติกระเหาะใหญ่เติบนะ เออ เอ้ย พรานเติมได้ 2 แต้มได้ จอบไก่ก็มีหันเลยมื้อเช้าก็ โอ้ บ่หมาน บ่หมาน อ่ะ รวมหมดได้ 3 แต้มรอบนี้ ไก่ก็สมิงสมอย แจ้งคักจังหัน
สามตีนตายยากมั้ง สี่ตีนอันนี้ แต่นะ
จี้กระแต ปิ้งจ้ำแจ่วบ่ หรือฟักโค
แต่แม่ลูกอ่อนก็ยิง
บ่ว่า
ครับ หายไปหมดเลย
ปิ้งจ้ำแจ่วหรือฟักโค
อ้าว เราอีกไปซักส่งน้อยอะ
เออ กินเลย เริ่มไม่ได้กิน
เป็นเลยก็
มันบ่กินบ่ได้บ่
เป็นเลย ตายหว่า
ตายพันหนึ่ง
ตัวเก่าแล้วน่ะ
จับ
เยอะอีพันเลย
นี่ได้อีก
ตายก็สามแต้ม
ลื่นอยู่โด ลีครอบแล้วแม่นมีแต้ม เออ กินได้ก็กินแล้ว
เฮ็ดเจ้านะ เฮ็ดเจ้านะ
เจ้า
เยอะ หกเจ็ดจ้า เฮ็ดเจ้าว่ะ
อ้าว เราลีแค่นั้น
ลีต่ำ โอ้
โย่ นั่นเห็นกูก็สู้ไปแล้วเขาอุ๊บโลก
โทรแม่สู้นะ
ไปฝึกกัน
ไป ไป
อยู่บ้านละคามทีนี้นะ เขาเมื่อเมื่อล่ะ ยังอยู่เอ้ย เอ้ย อยู่หานั่นเจนสมพรหัน ออกมา เออ จะตาด้วยชับเฮว่ะ อ่ะ โอ้ พอดีไปล้มอยู่เกิงขี้ตมมันน่ะ เชื่อคามไม่มี พอดีล้มมันเกือบตายน่ะ อยู่ถุงโทรศัพท์ ได้กูเอิ้น กูเอิ้นกูมาโชว์กูได้วะนี่
เบิดแล้วบ่ข้าวนะเฮ้ย ข้าวเต็มบ่นี่นะ ฮะ เบิดแล้วบ่ ข้าว
หมดแล้ว
เฮ้ย โชว์
ข้าวตัวบ่ยัง
เฮ้ย โชว์ตูได้แพ้ตู
หัวหน้าอะไร
เอามาเถอะนะ
อ๋อ ปิ้งสำลาไว้เนาะ
เซอร์นุ่ง โอ้ เจอได้นุ่งเซอร์นะ
ปอ ติดเบลอีก
โลโก้
เฮาแล้วแหละ
มันย่านเดียวกันเก่า
ຂີ້ໄພພີ່ມາ ບັກແທນ ບັກຂີ້ໄພ ເອີ້ນມັນ. ແລ້ວແຖວເວົ້າອີກ ມີລິກມັນຕິດແຮງຕິ ມາຊົງແມ່ງກະຫຼິ້ນໄພ້ຕິ.
ເຮົາວ່າລະຢ່າຊື້ແລ້ວ ມັນໝົດ ຊື້ມາອີກ.
ວ່າຢ່າຊື້ ຊື້ຊ່ຳປິດເທີມເວີຍ.
ເອີ ຊ່ຳປິດເທີມ ຊື້ມາອີກ. ໂອ້
ຂຶ້ນເບິ່ງແລ້ວ.
ມາທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າທ່ຽງແຊບໆ.
ເຍອະ
ໂຄກະແຕ ມື້ນີ້ສຸດຍອດເລີຍ.
ໂອ້ ອາຈານປັນເນາະ
ສຸດຍອດ ແຊບໆເລີຍ.
ຄົນລະຄົນແກ່ເຮີ້ຍ ຈານປັນເດີ ເຂົ້າໄປກິນນຳໝູ່ໄດ້ ທຸກຍາກລຳບາກເອົາເນາະ.
ເອົາຄອມເມັນຄູ່ປັນໂລດ. ອໍ ລະປີຕອນເມບໍ່ປັນ.